พลเอกณัฐพลค่ะ ประชุม GBC ไทย-กัมพูชา ลงนามข้อตกลงร่วมปกป้องอธิปไตย เดินหน้าเศรษฐกิจ 2 ประเทศกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือว่า GBC ไทย-กัมพูชานะคะ สมัยพิเศษครั้งที่ 1 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 กันยายน 2568 ณ จังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา ได้มีการประชุมในระดับเลขานุการของ 2 ประเทศ เพื่อหารือแนวทางความร่วมมือและแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากพื้นที่ชายแดนไทย-กัมพูชา โดยมี 5 ประเด็นสำคัญค่ะ คือความร่วมมือการเก็บกู้ทุ่นระเบิด การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ การจัดการสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำพื้นที่ชายแดน การถอนอาวุธจากพื้นที่เสี่ยง การแก้ไขปัญหาข่าวปลอม และการยั่วยุบนสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ วันที่ 10 กันยายน 2568 พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ GBC ไทย-กัมพูชาสมัยพิเศษ แล้วก็ได้ลงนามข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งก่อนเดินทางไปประชุมค่ะ พลเอกณัฐพลก็ได้เข้าหารือกับนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ซึ่งได้เน้นย้ำให้หาทุกวิถีทางให้คนไทยและคนกัมพูชากลับมาทำการค้าขายได้เหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม พร้อมย้ำว่าจะดำเนินการทุกช่องทางเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ และใช้องคาพยพทุกด้านทำให้ความสัมพันธ์สองประเทศกลับสู่จุดที่เป็นปกติอีกด้วยค่ะ